Spam อาละวาดบน iOS โดนกันหรือเปล่าคะ กวางอะโดนด้วยนะ แต่สรุปแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยชนะนะคะ รวมทั้งวันนี้มีเรื่อง LINE ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เจอดราม่าหนักนะ ล่าสุดประกาศปิดฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับส่องติดตามตัวแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน beartai Weekly ข่าวไอทีกับอรกวาง และอย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยที่ช่องแบไต๋ค่ะ เริ่มต้นกันที่ SMS ประหลาดประหลาดนะคะคงเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้รับนะ โดยเฉพาะคนที่ใช้ iPhone นะคะกวางก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับเหมือนกันนะคะ คือเป็นข้อความที่ส่งมาทาง iMessage ลักษณะคือเชิญชวนเราไปเล่นเกมออนไลน์ คนก็เลยตั้งคำถามค่ะ ว่าในระบบไทยชนะเนี่ยทำข้อมูลอะไรหลุดหรือเปล่า เพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยมาใกล้ๆกันพอดีเลย ล่าสุดพี่หนุ่ยของเรานะคะทำคลิปสรุปเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งพี่หนุ่ยได้ทำคลิปสรุปเรื่องข้อความ Spam บน iPhone ออกมาแล้วนะคะ ว่า Spam นี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเว็บไซต์ไทยชนะ แต่ความเป็นไปได้ก็คือเกิดจากระบบความปลอดภัยของ Apple ค่ะ เพราะว่ามีผู้ใช้งานส่วนใหญ่เลยนะ เขาไม่ได้ไปสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ หรือไม่ได้ไปลงทะเบียนไทยชนะแต่อย่างใด แต่ว่าก็ได้รับข้อความนี้เข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้ใครที่ได้รับ Spam ข้อความเข้ามานะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เข้าไปกด report junk หรือแจ้งว่าเป็นขยะได้ทันที ซึ่งจะทำให้เราส่ง message นี้ไปให้ Apple เขาตรวจสอบ พร้อมกับลบออกจากเครื่องเราได้ทันทีค่ะ แต่เพื่อความสบายใจนะคะ นอกจากการกด report แล้วนะคะ มีอีกหนึ่งอย่างที่เราควรทำกวางแนะนำนะ โทรไปแจ้งเครือข่ายที่เราใช้บริการด้วยก็ดีค่ะ ไปต่อกันที่ไทยชนะค่ะ เว็บไซต์จากภาครัฐ เป็นมาตรการรับมือโควิดนะคะ เราจะเข้าห้างไหนเข้าร้านไหนก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเช็คอินเช็คเอาท์ด้วย แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะ มีเรื่องมาฝากเตือนสำหรับคนที่ใช้ Android กันหน่อยค่ะ คือมีข้อมูลจากไทยเซิร์ชนะคะ ไปเจอว่ามีผู้ไม่หวังดีค่ะ ใช้โอกาสตอนนี้ในการโจมตีคนใช้งาน Android ด้วยการส่ง SMS พร้อมลิงก์เอาไว้ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นมัลแวร์นะคะ ที่ขโมยข้อมูลทางการเงินของเราไปใน SMS เนี้ยคือจะมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์ปลอมค่ะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยเหมือนของจริงเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วกลายเป็นว่าให้เราโหลดไฟล์ .apk มาติดตั้งที่เครื่อง แล้วไฟล์นี้ล่ะค่ะ เป็นมัลแวร์ที่ใช้โจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของเราไปค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ SMS แปลกๆที่ส่งเข้ามานะคะ วิธีการแก้ไขก็ง่ายๆ เข้าไปกด report เท่านั้นเอง หรืออย่างที่บอกค่ะ โทรไปแจ้งที่เครือข่ายก็ได้ค่ะ สลับไปดูที่ LINE กันบ้างค่ะ เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่นานเลยนะ ฟีเจอร์ Follow นะคะ คือคนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ว่าเราเนี่ยกดติดตามใครบ้าง เจอดราม่าเข้าไปหนักเลย งานนี้ LINE นั่งไม่ติดแล้วค่ะ ล่าสุดออกมาประกาศปิดตัวฟีเจอร์นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในมุมหนึงก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะ แต่เอาล่ะเขาปิดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสบายใจได้แล้วค่ะ มีข่าวดีของคนที่ใช้ Windows นะคะ เพราะว่าล่าสุด Google Chrome ค่ะ เขาเตรียมออกอัปเดตให้ได้ใช้ Windows Hello ทำธุรกรรมออนไลน์ได้ง่าย สะดวก แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กที่รองรับฟีเจอร์นี้ค่ะ วิธีการเปิดใช้งานก็ง่ายๆค่ะ แค่เริ่มต้นนะคะ เข้าไปที่หน้า Setting ก่อน เข้าไปเลือก Payment Methods นะคะ แล้วก็เปิดการใช้งาน Windows Hello เสร็จแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยการกรอกเลข ซี วี ซี บนบัตรเครดิตแค่นี้เลยเปิดใช้งานได้แล้วค่ะ ฟีเจอร์นี้ที่ออกมานะคะ ก็ถือว่าช่วยมากเลยนะ ให้คนที่ใช้ Windows สิบ นะคะ สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ ใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเพลินๆก่อนนอน แต่บางทีแบบเพลินยาวไปเลยไง ไม่ยอมนอนนะคะ วันนี้กวางก็เลยมีวิธีค่ะ การตั้งค่าบน YouTube เพื่อแจ้งเวลาเข้านอนมาฝากค่ะ วิธีการตั้งค่านะคะทำได้ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นก็เข้าไปที่แอป YouTube ก่อน เลือกบัญชีของเราไปที่ Setting ไปที่ Remind me when it's bedtime นะคะ แล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการแค่นี้เลยค่ะ แล้วยังเลือกได้อีกนะคะ ว่ารอให้คลิปจบก่อนแล้วค่อยแจ้งเตือนก็ได้ อารมณ์เราจะได้ไม่สะดุดด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ที่ทาง YouTube เขาก็พยายามจะอำนวยความสะดวกให้เรา แต่กวางว่าถ้าเรากลับมา basic สุดๆเลยนะ ตั้งนาฬิกาปลุกบนมือถือก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าว ไอทีกับอรกวาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยที่ช่องแบไต๋ค่ะ